เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปเรียกได้ว่าทำคลิป warm up ก่อน warm พลังนะครับ warm ก่อนกิจกรรม Worldwide จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปลายเดือนนี้นะครับเพราะว่าถ้าอิงจากปีที่แล้วเนี่ยผมไปดูคลิปเก่ามาอยู่ตอนคลิปเปิดกาชาโกคูนกกับคูเลอร์ Worldwide เนี่ยมันมา ยี่สิบแปด ก็คือผมลงคลิป ยี่สิบแปด เลยหมายความว่าถ้าตามหลักแล้วเนี่ยกาชาของกิจกรรม Worldwide เนี่ยก็ต้องมาวันที่ ยี่สิบแปด ของปีนี้เช่นกันดังนั้นระหว่างเนี่ยครับมันก็ใกล้ถึงแล้วนะมันก็ใกล้จะถึงกิจกรรมที่จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการนับถอยหลังเขาดาวด้วยเจ็ดวันก่อนกิจกรรมจริงจะเริ่ม ซึ่งผมก็ได้โพสต์ไปแล้วว่าในแถบชุมชนเนี่ยไอ้มันจะมีภาพอยู่นะเป็นภาพการนับถอยหลังเจ็ดวันก่อนกิจกรรมเริ่มก็ถ้าใครยังไม่เคยเห็นเนี่ยไปดูได้เลยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะตื่นเต้นมากและมันตรงตรงปกเด๊ะๆนะครับมันจะเป็นภาพเกี่ยวกับ เรื่องราวของ trunk เลยตั้งแต่ตอนแบบฝึกกับคุณโกฮังเออยังโกฮังยังอยู่อะไรเงี้ยเจอกับ Android สิบเจ็ด สิบแปดไล่ไปเรื่อยคือตอนแรกอ่ะมันจะเป็นภาคเซลล์ก่อนเว้ยมันจะเป็นจาก trunk ของภาคเซลล์ก่อนตั้งแต่ช่วงเริ่มเลยตั้งแต่อยู่กับโกฮังยันไปถึงจัดการกับเซลล์เสร็จแล้วอ่ะแต่ว่ารูปสุดท้ายอะครับมันเป็นรูปของ trunk จากภาคดราก้อนบอลซูเปอร์เว้ยซึ่งแม่งโคตรแบบ <laughs> เรียกได้ว่าเกมแม่งแบบว่าเหมือนมันรู้จุดแล้วว่ามันต้องขายตรงนี้นะต้องขายภาคซูเปอร์นะไม่งั้นคนเขาจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เขาก็เลยใส่ภาพวันสุดท้ายเป็นภาพจาก Dragonball ซูเปอร์ไปเลยนะครับผมแต่คือถ้าเกิดว่าจะอิงจากรูปภาพนับถอยหลังเขาดาวเนี่ยครับในภาพสุดท้ายมันก็เป็นทั้งจาก Dragonball ซูเปอร์ดังนั้นคือถ้ามันจะเริ่มกิจกรรมต่อเลยจากการนับถอยหลังเขาดาวเนี่ย มันก็ควรจะเริ่มเป็น Future Saga ของภาคซูเปอร์เลยไหมอ่ะเออ แต่ก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะสามารถแบบทำแบบควบคู่กันระหว่างภาค Z และก็ภาคซูเปอร์นะครับอะไรแบบนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ยกิจกรรมครั้งนี้นะครับ trunk เราจะกลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ trunk คือตัวละครเป็นพระเอกที่รองมาจากโกคูเลยก็พูดได้ นะครับใน Dragonball ดังนั้นก็กิจกรรมนี้ใครชอบ trunk รอชมได้เลยตัวละครใหม่ trunk มาแน่นอน แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าใครที่รอเบโต้มาเนี่ยก็ยังไม่ต้องหมดหวังนะครับเพราะว่ามันมาแค่ปล่อย teaser รูปภาพอย่าเพิ่งไปหวังว่าเออพอเห็นแค่ทั้งทั้งจะมาคนเดียวอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับผิดมหันต์เลยเพราะว่าเดี๋ยวในกิจกรรมเนี่ยอะไรเดี๋ยวมันก็จะมาได้หมดเลยนะครับโกคูแบ็กอะไรก็แล้วแต่เบโต้บูทั้งร่างต่างๆมันจะมีตัวละครอีกเยอะแยะนอกจากทั้งในกิจกรรม Worldwide รอบนี้ดังนั้นตั้งหน้าตั้งตาเตรียมใจรอให้ดีนะครับแล้วเตรียมเพชรคุณให้พร้อมด้วยนะเออโอเคซึ่งคลิปนี้ก็จะมาเรียกน้ำย่อยโดยการเล่นตัวละครที่เราค่อนข้างจะมีกันใช่ไหมน่าจะมีกันแหละนะ <laughs> ก็คือทั้งตัวนี้นะครับเป็นตัวละครฉลอง Golden Week นะ ของปีไหนไม่แน่ใจผมผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันมาพร้อมกับไอตัวซามัสฟ้าเลยในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ว่าสาย stack defense เนี่ยกำลังบูมกำลังมาเลยทีเดียวสำหรับทั้งแปลงร่างตัวนี้นะซึ่งผมเนี่ยจะมาย้อนรำลึกตัวละครนี้กันโดยการเล่นในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเล่นก่อนที่ตัวละครเนี่ยจะได้ EZA ในกิจกรรม Worldwide รอบนี้เพราะว่าในเมื่อธีมเนี่ยมันออกมาเป็นธีมจากภาค Future Saga ที่จะไปเหมือนจะไปในแนวทางภาคซูเปอร์ซะส่วนใหญ่ด้วยไงดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะไม่ EZA ทั้งตัวเนี้ยในกิจกรรม Worldwide ปีเนี้ย ผมบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดมากถ้าผมเป็นคนดำเนินการเกมเป็นคนวางแผนลงตัวละคร EZA เนี่ยไม่มีทางที่ผมจะพลาดตัวละครตรงนี้ไปในกิจกรรมรอบนี้นะครับดังนั้นผมเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งตัวนี้ทั้งแปลงร่างกับซามันฟ้าแปลงร่างน่าจะได้ EZA ในกิจกรรม Worldwide ปีนี้แน่นอนดังนั้นเราจะมาลองเล่นตัวละครนี้กันก่อนที่เขาจะได้ EZA กันนะเพราะเดี๋ยวกิจกรรมก็มายี่สิบแปดเนาะอันนี้ก็วันที่สิบแปดต้องบอกว่าผมนี่ไม่ได้แตะทั้งแปลงร่างมาแทบจะเกือบปีแล้วมั้งเรียกได้ว่าเกือบปีจริงๆนะคือถ้าเกิดไม่ได้เล่นเอามาเล่นด่านจริงจังอะไรเงี้ยไม่ได้เล่นเป็นปีจริงๆแล้วก็ไม่ได้ค่อยจะสังเกตถึงแม้ผมจะหยิบไปเล่นน่ะก็คงไปเล่นพวกด่านฟาร์มโบนัสตัวละครอะไรเงี้ยคือผมแทบจะไม่ได้แบบหยิบไปเล่นใช้งานจริงจัง แทบจะเป็นปีแล้วมั้ง และคิดว่าทุกคนก็น่าจะเหมือนกันนะคนที่ไปเล่นเกมนี้มานานแล้วอะคงไม่ได้หยิบทั้งแปลงร่างมาน่าจะเดือน up ได้อย่างน้อยขั้นต่ำผมให้เลยเดือน up นะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วอุ้ยแต่ว่าด่าน Red Zone มาแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหนึกว่าด่านยังไม่มาด่าน Red Zone ของ Dismal Future มาแล้วนะครับเนี่ย มาให้เราเล่นก่อนเลยนะก่อนกิจกรรมจะเริ่มโอ้โหถามจริงดิ เฮ้ยมาเลยเหรอ เฮ้ย เอาชิบหายตอนแรกจะกะทำคลิปทั้งนี้เดี๋ยวทำคลิป Red Zone ได้ไหมเนี่ยฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนั่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาทำคลิปทั้งก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้ Red Zone ใหม่เนี่ยผมค่อยลงวันอื่นจะได้ไปทำคลิปแยกเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้จะได้แบบมีคลิปคั่นก่อนเบอร์วายจะได้ไม่ต้องล้างเกินไปนะช่องเรานะครับโอเคมา ก็จัดทีมเตรียมไว้แล้วสำหรับเบทั้ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งแปลงร่างเรามาลองดูตัวละครทั้งแปลงร่างในปัจจุบันก่อนจะ EZA ดีกว่า นี่อันนี้คือภาพนับถอยหลังเจ็ดวันก่อนเวอร์วายจะเริ่มนะครับ เปิดมาภาพแรกก็เป็นทั้งกับโกฮังฟิวเจอร์ก่อนเลยเห็นไหมว่าอันนี้คือเขาเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ นับถอยหลังเจ็ดวันแล้วอ่ะคือแบบมันกำลังจะเริ่มแล้วนะเวอร์วายอ่ะนะฮะปีนี้คือปีนี้คือค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นใช้ได้นะผมว่า เพราะว่าปีที่แล้วมันก็ต่อมาจากไอ้ภาคฟรีเซอร์อ่ะก็เป็นภาคคูลเลอร์มันตื่นเต้นไหมมันก็ตื่นเต้นแหละแต่แบบ ถ้าเราเอามาเทียบกันแล้วผมว่าของปีเนี้ยที่เป็นธีม Future Saga เนี่ยมันดูมีความน่าตื่นเต้นมากกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเป็นธีมที่หลายคนก็น่าจะรอคอยกันนะครับมีพวกทั้งเบเกโตบูมันคอยค้ำคออยู่ไง ก็เลยจะคาดหวังกันไม่ใช่น้อยทีเดียวนะครับผมเออแล้วก็วันนี้ครับเราเข้าเกมเข้ามาใช่ไหมมันจะมี login bonus เป็นการ เป็นการแบบเป็นแอนิเมชันใหม่อ่ะคล้ายๆกับพวกของแก๊งกินิวที่มันให้เพชรรายวันนะครับซึ่งรอบนี้เป็นของแอนิเมชันที่เขาที่เกมเขาทำขึ้นมาใหม่เลยเป็นโกคูกับพิโกโลเนี่ย อ่าเรียกได้ว่า ทำฟาร์มอ่ะเออขุดขุดผักกาดอ่ะ <laughs> นะก็ถ้าเกิดว่าใครได้แอนิเมชันอะไรได้วันนี้ได้กี่เพชรเนี่ยมาลองบอกกันได้นะผมเพิ่งได้สามเพชรมาวันนี้ถือว่าไม่ได้ดวงไม่ได้ดวงแย่เกินไปได้อยู่สามเพชรนะครับ นะรู้สึกว่าไปดูแอนิเมชันมาถ้าเป็นได้แบบ super lucky ultra อะไรเจ็ดเพชรอ่ะมันจะเป็นแบบ แอนิเมชันกระจกแตกแล้วก็เป็นรูปโกคูอะไรอย่างเงี้ยแหละนะอืมก็ถือว่าดีนะครับมีแอนิเมชันเพิ่มมาใหม่แล้วเพราะว่าตอนนี้ถ้าไม่นับของใหม่ก็มีแค่ของกีนิวใช่ไหมของกีนิวแล้วก็ของโกฮังเตะท่อนไม้ แค่นี้มั้ง ไม่น่ามีเพิ่มแล้วอันนี้คือของใหม่ล่าสุดก็คือพิกโลกับโกคูนะครับทำฟาร์มมันเองนะบอกเลยว่าแอนิเมชันแม่งปั่นจัดเลยตอนแม่งขูดขูดขูดแม่งโคตรปั่นนี่ link skill นะครับได้เกือบ full link เลยนะครับสำหรับการเปิดมารอบแรกของพี่ทั้งเรา defense แสนสามต้องบอกว่าตัวของทั้งแปลงร่างเนี่ยมันก็เป็นตัวละครสาย stack นะครับ stack ได้ตั้งแต่ร่างต้นเลย stack damage แล้วก็จะไป stack เอ ที เค defense ทีเดียวเนี่ยตอนร่างแปลงดังนั้นก็คือในร่างต้นเนี่ยก็จะได้ stack damage เพิ่มนั่นก็คือถ้าเกิดว่าร่างต้นเขาได้ตีติดเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งทำให้ damage มันดูดีขึ้นนะครับผมก็คิดว่าหลังจากการ EZA อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีการ โอกาสในการติดเบิ้ลมาให้คล้ายๆกับห้าปีเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวทั้งแปลงร่างก็มีความคล้ายคลึงกับห้าปีเหมือนกันนะที่แบบว่าโผล่มา stack ร่างต้นก่อนอย่างเงี้ยเล่นร่างต้นก่อนแล้วก็ turn ถัดไปค่อยแปลงร่างเป็นร่างอื่นอะไรแบบนั้นนะครับผม item ป้องกันแล้วกันเพราะดูทรงก็อันตรายต่อชีวิตมากนะครับตัวละครยุคเก่าแหละ สำหรับทั้งแปลงร่างของเรา damage นี่ไม่แน่ใจว่า เท่าไหร่นะในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่มี support แต่คิดว่าน่าประมาณสักสามล้าน สามล้านอาจจะไม่ถึงอาจจะสองล้านกว่ามั้ง เพราะผมปลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เวลสิบอยู่นะครับ ก็คาดหวังว่าถ้า EZA มาเนี่ยขอ damage ให้มันใกล้เคียงกับห้าปีร่างต้นก็จะแบบ perfect เลย ไม่ต้องไม่ต้องเยอะเท่าห้าปีแต่ว่า ต่ำกว่าลงมานิดนึงก็ได้นะตีสักสี่ล้านสามล้านก็โอเคแหละอ่ะ damage สองล้านสี่นะครับ Shining Slash ฮะ ถ้ายังดูโอเคอยู่นะเนี่ยยังดูสวยอยู่นะแอบสวยนะครับตัวเตะทีละ สามหมื่น นะฮะ ขนาดมี item ค้ำคอยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เฮ้ยจะบอกว่าไม่มี support ก็ไม่ได้นะเพราะว่าไอตัวทั้งไม LR มัน support นี่หว่าผมลืมไปเลย หลังจาก EZA มัน support ให้เพื่อนได้ ลืมความสามารถตัวนี้ไปแล้วแม่ง แม่งแทบไม่ได้ใช้จริงอะทั้งไม LR เนี่ยฮะทีนี้ก็เดี๋ยวครั้งหน้าพอทั้งกลับมาใหม่เนี่ยทั้งก็จะทำการแปลงร่างเลยนะครับมันจะเป็นการแปลงร่าง auto เลยเมื่อวน turn กลับมาใหม่ เพราะว่าตัวของทั้งกับซามัสเนี่ยมันมีร่างเยอะมากก็คือร่างต้นร่างแปลงแล้วก็ร่างแล้วก็ร่างแปลงอีกทีหนึ่งที่ต้องกด active เพื่อแปลงร่างนะครับเรียกได้ว่ามีร่างเยอะมากตอนนั้นตอนมันมาใหม่ๆนี่คือแบบว่าว้าวมากนะเพราะว่าเป็นตัว meta เป็นตัวสาย stack เฉพาะของทั้งเนี่ยมันเก่งมากตอนนั้นเก่งไม่พอเท่นะครับเท่แล้วก็มีหลายร่างแล้วก็แอนิเมชันในตอนนั้นก็สวยมากเช่นกัน ไอไอแอนิเมชัน active skill ของทั้งอ่ะที่มันรวมพลังกันเท่จัดๆเลย บอกเลยว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองดูกันว่ามันยังเป็นยังไงอยู่นะครับหลังจากที่เราไม่ได้กด active แปลงร่างทั้งดาบลิเกมานานมากเลยผมไม่ได้เห็นแบบผมไม่ได้เห็นแอนิเมชันเป็นทั้งดาบลิเกมานานมากเลยนะเป็นปีอ่ะ ดังนั้นการจะได้กลับมาเห็นมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ ยิ่งพอคิดภาพแบบกลับมาเห็นตอนนี้ว่าแม่งได้ EZA แล้วแบบ damage เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตัวมันเก่งขึ้นมาแล้วได้เห็นแอนิเมชันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เรียกได้ว่าคิดถึง มากๆเลยนะจะเป็นการแบบ จะเป็นอะไรที่แบบว่า nostalgia สุดๆไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าได้เห็นอะไรอย่างนั้นแล้วมันแบบตัวละครแม่งเก่งขึ้นมาอีกอ่ะโอเคมาอันนี้ทั้งเราแปลงร่างแหละผมชอบ ผมชอบท่าไม้ตายของร่างแปลงมากเลยที่มันปาดาบแล้วก็พุ่งเข้าไปต่อยแม่งเท่จัดโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ควรจะ active หน่อยนะเพิ่ม defense ให้กับทีมหน่อยแล้วกัน ไปห้าล้านนะครับผมถ้าผมไม่ใช้ item นะผมโดนเซลล์ตีตายแน่เลยอะ ต้องใช้อะต้องบิวอ่อนอะตัวมันเก่าแล้วอะคือตัวมันเก่าแล้วไงผมยังจะเอามาเล่นใน red zone เนาะมันก็เป็นอะไรที่ฝืนธรรมชาติอยู่แล้วแหละ ไม่ใช่อะไรคือแบบผมติดด่าน red zone ไปแล้วอะเออไม่ว่าตัวละครจะเก่าจะใหม่ยังไงก็ต้องลง red zone อยู่ดีป่ะจริงนะ มันช่วยไม่ได้ครับมันเป็นนิสัยสันดานไปแล้ว <laughs> สันดานคนทำคลิปรีวิวฮะอืม นะก็ damage นี่ก็ในเมื่อไม่มี support เหมือน turn เมื่อกี้ อาจจะประมาณสองล้านเท่าเดิมเนาะ แต่ว่าในร่างแปลงก็คือก็คือดีขึ้นมาตรงที่ว่ามัน stack เอ ที เค Defense ได้แหละ ในร่างต้นมันแค่แบบ stack แค่ เอ ที เค นะครับอ่า damage สองล้านหก ที่ damage แรงขึ้นมาน่าจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่อง link skill ที่มี link ซูเปอร์ไซย่าอะไรทำนองนี้ด้วยนะครับ ไปกาวเด็กกัน โอ้โหกูตาย <laughs> จะไปเหลืออะไรกันเนี่ย เข้าเบ้าเต็มๆนะครับผม ลาก่อนมีนาซังสี่แสนโอ้ตายกูตายรอบนี้นะครับจะมี support จากบาดัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะแรงขึ้นมาน่าจะทำขึ้นหลักเกือบสามล้านเลยนะ turn นี้ พลังจากการ support ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบมันเยอะมาก นะครับ นะจริงๆนะผมหวังแค่แบบคือตัวมันเองมันดูดีแล้วคือ link set ที่แน่ link set ก็ดีทีมก็เยอะนะครับ คือมันเป็นเป็นไปไม่ได้ที่ว่าพอมัน EZA ขึ้นมาแล้วตัวละครมันจะกากอะ มันไม่น่าเป็นไปได้เลยเพราะว่าความสามารถมันดูโอเคตั้งแต่ต้นแล้วมีการ stack เอ ที เค Defense มีการเปลี่ยนบอลในร่างแปลงเป็นการแบบเป็นการเปลี่ยนสายจากสาย stack เนี่ยเป็นสาย nuke damage ไปเลยในร่างแปลงนะครับคิดว่ายังไงทั้ง EZA ก็น่าจะโหดนะแต่อยู่ที่ว่ามันแบบมันจะตี damage จำนวนตัวเลขเท่าไหร่แหละ damage มันเท่าไหร่ defense มันเท่าไหร่ defense มัน stack ไวไหมมีความสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มมาเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย เอาจริงถ้าเกิดว่าตัวนี้มีเบิ้ลมาให้จาก passive คือมันจะมันจะแบบว่าสุดยอดเลยเว้ยมีเบิ้ลโอกาสเบิ้ล high chance อะไรอย่างเงี้ยมาให้นะผมจะแบบว่าอนุมัติเลยอ่ะเออแบบบอลอนุมัติเลยเอาไปเลยเอาเบิ้ลมาให้เขาคนนี้ครับจะได้แบบ stack ไวๆหน่อยเพราะคิดว่า stack เอ ที เค Defense ทีละยี่สิบ ยี่สิบมันก็ช้าไปอะนะ ถ้ามันเปลี่ยนจากยี่สิบเป็นการทดแทนโดยการติดเบิ้ลจาก passive มาให้ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ผมรู้สึกนะจริงว่าไอตัวทั้งแปลงร่างเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่า ให้ให้อารมณ์คล้ายๆกับไอตัวโกหังฟ้าเบอร์วายนะเนี่ยอย่างร่างแปลงเนี่ย คือที่มันเหมือนกันนะผมจะบอกให้เลยหนึ่ง stack เหมือนกันนะครับของโกฮัง stack แค่ defense แต่ของ trunk เนี่ย stack ทั้ง เอ ที เค defense เลยจากท่าไม้ตาย สิ่งที่เหมือนกันอย่างที่สองก็คือยิ่งวน turn มาบ่อยมันยิ่งได้ เอ ที เค Defense เพิ่มนะครับอย่าง trunk นี่คือยิ่งบวก เอ ที เค Defense สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn ที่วนกลับมาซึ่งบวกสูงสุดก็คือ เอ ที เค Defense บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลองคิดภาพนะครับหลังจาก EZA โอ้โห หลังจาก EZA นะ ตัวละคร ที ยู อาร์ เนี่ยมันเพิ่ม stat มากขึ้นไงแล้วแค่นี้มันยังไม่เยอะพอเหรอครับ หมื่นเจ็ดพัน เอ ที เค หมื่นเจ็ดพัน แบบยังไม่ได้ EZA มันยังไม่เยอะพอเหรอ เรียกได้ว่า EZA ทีนี่คือ stat LR อะไรก็แบบไม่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 ใช่ LR นะธรรมดานะ LR ต้องขังเฟสอะไรก็พูดได้ครับ LR แบบโคตรมหาพิธิหาร LR เลยนะ EZA ทีแบบ stat สองหมื่น ง่ายๆอ่ะจริงแล้วก็ passive ก็มีให้ดีอยู่แล้วเนี่ยปรับเปลี่ยนตั้งต้นจากหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นะครับแล้วก็ไอ้ passive ยิ่งวน turn บ่อยยิ่งยิ่งเก่งอย่างเงี้ยเปลี่ยนจากการเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเพิ่มทีละยี่สิบหรือสามสิบขอให้เหมือนโกฮังเบอร์บายที่ว่าเออลดจำนวนการวน turn ให้มันวน turn เร็วขึ้นแต่ว่าไอการบวก เอ ที เค Defense เนี่ยยังคงตันเท่าเดิม ก็คือเอาง่ายๆนะให้มันแบบให้มันวน turn เก็บ passive ง่ายๆหน่อยครับไม่ต้องมาวนรอตั้งแปดครั้งคือมันนานเกินไปอะไรแบบนี้นะคือแค่นี้อันนี้คือหลักแบบอันนี้คือหลักของ passive ตัวละครที่เก่งนะไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับเรียกได้ว่ารับประกันความเก่งเลยสำหรับทั้งแปลงร่างตัวนี้นะหลังจากการ EZA ผมผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยแม่งเก่งแน่นอนตอนนี้ <laughs> ยังไงก็เก่ง ยิ่งร่างแปลงเนี่ยร่างแปลงน่าจะเดือดเดือดมากๆหลังจากการ EZA ไอตอนยังไม่ได้ EZA เนี่ยเล่นเฉยๆเนี่ย บางคนเขาเลือกในการเล่นแบบร่างนี้ตลอดไปเพราะร่างนี้มันดีกว่าไงร่างแปลงคือบางทีมันก็แบบเปลี่ยนบอลแย่อย่างเงี้ยต้องเน้นการเก็บบอลเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยบางคนในตอนนั้นเนี่ยจะเล่นเลือกเลือกเล่นในแค่ร่างร่างแบบร่างซุปเปอร์ไซย่าอย่างเดียวไม่ต้องกดแปลงร่างเป็นร่างนี้แต่ผมคิดว่าหลังจากการ EZA เนี่ยพอมันแปลงร่างเป็นร่างดาบลิเกร่างเนี้ย น่าจะเดือดกว่าให้เราเป็นอยู่กว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวละครนุก EZA อ่ะมันต้องเก่งอย่างน้อย stat มันเพิ่มอย่างที่ผมบอกไปมันจะมันจะแรงกว่านี้มากๆเลยแล้วก็ถ้าลองคิดภาพนะ บวก เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อบอลที่เก็บได้หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อบอลที่เก็บได้เนี่ยแค่นี้ก็ โอ พี แล้วนะครับผมแถมมีการเปลี่ยนบอลมาให้คือยังไงอ่ะ passive มันมีมาให้แบบโอเคแล้วอ่ะมันเป็นแบบรากฐานที่ดีมากๆแล้วนะครับขอแค่ไม่ได้ EZA จนแบบผิดพลาดเกินไปอ่ะแค่นี้ก็คือตัวละครแม่งเก่งมากและ meta แน่นอนนะครับผมทั้งแปลงร่างไม่น่ารอดนะฮะผมบอกเลยว่าอันตรายมาเยือนแล้วฮะ กูลงเอยเหมือนเดิมแน่ๆเลยวะ ดาบลิเกกูไม่น่าได้ใช้แล้วมั้งเนี่ยฮะสองล้านแปดนะครับเกือบสามล้าน ด้วยคำที่ว่ามันโอ้โหกว่ามันจะวน turn กลับมาเก่งเต็มที่อ่ะมันนานไม่ไหวหรอกแสนห้าครับอุ้ยรอดอยู่นะเกือบตายนะครับ ถือว่าดีแล้ว <laughs> จะได้แบบเล่นต่อจะได้โชว์ร่างร่างแปลง คือไม่ใช่อะไรคลิปนี้ผมมาเล่นให้มันหายคิดถึงไง ก็จะมาโชว์คร่าวๆว่าเออมันเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลยเล่นให้ดูหน่อยซิอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นอีกทีนึงจริงจังเลยตอนมันได้ EZA นะครับ เนาะ ตอนแรกก็กะมาทำคลิปทั้งแปลงร่างแต่เพิ่งเห็นว่าเออมันมีด่านเลโซนมาใหม่ด้วยไงก็เลยแบบ ก็เลยแบบอืมทำทั้งแปลงร่างแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเลโซนค่อยทำวันทีหลังไว้วันต่อพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราค่อยทำต่อกันเอาเลยครับทุกคนผมว่า เราแปลงร่างหน่อยก็ดีนะเออก็น่าแปลงร่างนะครับจริงๆอ่ะ ถ้ามันได้ EZA แล้วเนี่ยเราคงควรจะเล่นแบบว่าเออเล่นเล่นค้างในร่างในร่างซูเปอร์ไซย่าก่อนให้มันแบบ เก็บเก็บหอมรอมริบอ่ะเก็บท่าไม้ตายสักแบบสี่ห้าครั้งก่อนแล้วค่อยแปลงร่างเป็นร่างเนี้ยแล้วก็ระเบิด damage ทีเดียวอีกทีหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าตัวละครในตอนนี้ของผมเนี่ยมันยังไม่ได้ EZA นะครับ แล้วด่านเป็นด่านที่ยากพอสมควรผมเลยคิดว่าเราต้องโชว์ร่างแปลงก่อนโชว์ก่อนที่เราจะตายนะครับเพราะเดี๋ยวเราตายซะก่อนเนี่ยเราจะไม่ได้โชว์ไงดังนั้นเรามาโชว์ active ของทั้งแปลงร่างที่เราไม่ได้เจอมานานกันดีกว่านะครับมา
これはこの星に生きるみんなの木の光だ。みんなの力を俺に貸してくれ。行くぞみんな。
เรียกได้ว่ายังเท่เหมือนเดิมนะครับอีคุโซมินะนะประโยคในตำนานคือเท่เหมือนเดิมไม่พอนะเปลี่ยนบอลเฮียเหมือนเดิมด้วยครับ <laughs> คือไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแบบแชร์กันขำๆมุกตลกกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรคือ เล่นไปเล่นมาเนี่ยผมว่าไม่คือเรื่องจริงเว้ยคือทั้งอ่ะ ความสามารถของทั้งในร่างเนี่ยครับมันเป็นการเปลี่ยนบอลมีความสามารถในการเปลี่ยนบอลอยู่นะครับจะเปลี่ยนบอลลูกแก้วสีใดสีหนึ่งเนี่ย ยกเว้นสีเขียวให้กลายเป็นสีเขียวเว้ยซึ่งมันเปลี่ยนแค่สีเดียวอ่ะมันก็เลยเปลี่ยนแย่อย่างเงี้ยผมคิดเลยว่าคนส่วนใหญ่ มัน ถ้าที่ผมเล่นมาถ้าที่ผมจำความได้นะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเล่นทั้งร่างนี้ทีไรอ่ะมันเปลี่ยนบอลแบบว่ามันเปลี่ยนไม่ได้สวยเท่าไหร่อ่ะครับด้วยความที่ว่าอย่างที่ผมบอกไปแหละมันเปลี่ยนแค่สีเดียวไงก็เลยอาจจะดูแบบเปลี่ยนแย่บ้างอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยผมหวังนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อที่ผมหวังหลังจากการ EZA ถ้า EZA มาเนี่ย เปลี่ยนให้มากกว่านี้หน่อย ไม่ใช่แค่ว่าเปลี่ยนสุ่มสุ่มเปลี่ยนสีได้สีเดียวอะไรแบบนี้ สุ่มเปลี่ยนลูกแก้วสีหนึ่งกับลูกแก้วสีรุ้งเนี่ยจะ perfect มาก หรือว่าสุ่มเปลี่ยนสองสีก็จะดีเลยนะครับผม ให้มันเปลี่ยนดีกว่านี้หน่อย อันนี้คือมันแบบ เพราะอันนี้คือแบบว่ามันมันเปลี่ยนแบบว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ มันเปลี่ยนแบบว่า ผะอืดผะอมอ่ะ อืมผะอืดผะอม ใช้คำพูดนี้ดีกว่านะครับ defense แสนเจ็ดเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายทำอะไรได้นะ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากการ massive lower defense ศัตรูนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อที่หวังไว้ว่าหลังจากการ EZA เพิ่ม buff อะไรสักอย่างหนึ่งจากท่าไม้ตายหน่อยละกันนะครับ EZA มาก็ไม่น่าจะพลาดนะตรงนี้ แต่ว่าดูจากช่วงทรงแล้วเนี่ย โอ้โห มันเป็นท่าที่แบบว่ามันดูแบบเอาไว้ปิดฉากอะ่ะ มันชื่อท่าแบบ Final Hope Slash เลยนะเว้ย มันก็ต้องมีเอฟเฟกต์อะไรให้มันตะการตาหน่อยไหมแบบเพิ่ม defense ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังยิงเลยอย่างเงี้ย มันจะดีมากนะ <laughs> เพิ่ม defense หรือว่าเพิ่ม damage ให้มันแบบ แรงๆหน่อยก็ได้นะ จะได้แบบว่าท่าไม้ตายจะได้ตีแรงๆนะครับ เนาะเพราะว่าเอฟเฟกต์ไม้ตายเขาไม่ได้มีการเพิ่มอะไรให้เลยไง มันก็เลยแบบว่าอาจจะตีเบากว่าร่างซูเปอร์ไซย่าเมื่อกี้อีกอะ่ะ อืม เนาะ โอเคครับ ทีนี้มาลองดู damage ว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ stack ไม้ตายในร่างซูเปอร์ไซย่าแค่สองรอบเองสี่ล้านเจ็ดนี่ไง ก็เกือบห้าล้านนะ มันก็ถ้าพูดถึงแล้วมันคือตัวละครที่เก่ามากๆแล้วอะมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ตั้งแต่ปีไหนแล้วมาผมไม่รู้ว่าเขาออกมาปีไหน ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่านานโคตรๆเลยเนาะนานโคตรๆดังนั้นเนี่ยสี่ล้านเจ็ดก่อน EZA ไม่น่าเกลียดสักนิดเลยนะครับ EZA มาน่าจะไปหลักแปดล้านแบบ easy เลยคิดว่าแปดล้านสิบล้าน easy แน่นอน ประมาณนั้นนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปทั้งแปลงร่างก่อนจะได้ EZA นะครับเรียกได้ว่าผมนี่คือคาดหวังให้ได้ EZA อย่างมาก และจริงๆมันก็ควรที่จะ EZA อย่างยิ่งอ่ะ ถ้ายังไม่ได้เนี่ยโอ้โหหรือว่าน่าผิดหวังจัดเลยนะ มันมันต้องได้อ่ะ ถ้าไม่ลงในกิจกรรมเนี้ยก็ไม่รู้จะลงในกิจกรรมไหนแล้ว ดังนั้น รอดูรับชมความสามารถหลังจากการ EZA ของพี่แกเลยนะครับ และเดี๋ยวจะมีสามัญฟ้าตัวละครตัวหนึ่งด้วย ซึ่งสามัญฟ้านี่ก็ หวังว่า จะเป็นผู้นำที่นำทีมโกคูแบ็กได้นะ เพราะว่าหลังจากการ EZA เนี่ยผู้นำน่าจะอัปเกรดแบบไปสักร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นำเต็มๆได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันนำแบบมันนำแค่แบบ เหมือนเหมือนว่าจะนำ เอช พี น้อยมั้งเออนำ เอช พี ไม่ก็ Defense เนี่ยน้อยคือ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เลยเป็นผู้นำที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ตัวละครมันเองไม่ได้เก่งด้วยดังนั้นผมก็หวังว่าสามารถ EZA เนี่ยจะ EZA ขึ้นมาแล้วก็สามารถนำทีม โกคูแบ็กแบบคร่าวๆได้ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีตัวละครใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับพวกโกคูแบ็กมาใหม่อ่ะแบบว่าเป็นตัวละครแบบ main หลักของทีมตัวใหม่เลย เป็นตัวละครหลักของทีมโกคูแบ็กที่เราอยากได้มานานนะครับเนาะประมาณนี้ โอ้โหเดี๋ยวบอกเลยว่าพอกิจกรรมมาจริงเนี่ยมีอะไรให้พูดถึงเยอะแยะนะครับ ตัวละคร EZA นี่คือมีเป็นบานเยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมจริงมาก็มีอะไรให้เราทำหลายอย่างเรียกได้ว่ากิจกรรมเวอร์ไวเนี่ย ใหญ่ไม่แพ้กับ แปด ปีเลยนะครับ ทุกคนก็รอรับชมกันได้นะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็ ถ้าใครมีคำถามตรงไหนอยากสอบถามสามารถสอบถามมาได้จะคอยตอบให้ คลิปนี้ไปเลยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย